สวัสดีครับ ผมฮั่นเดอะสตาร์8นะครับ ก็วันนี้สนุกมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นเวที แล้วก็เป็นความฝันที่ตัวเองเคยฝันไว้นะครับ ก็ยังไงตัวผมเองเนี่ยก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟนๆรายการคมชัดลึกเม้นต์เมาท์ด้วยนะครับ ที่ให้กำลังใจผมนะครับ แล้วก็ ผมอยากบอกว่าทุกกำลังใจที่ส่งมาเนี่ยถึงผมจริง ๆ ครับ แล้วก็ผมจะส่งกลับไปนะครับ ด้วย ผลงานที่ดีนะครับ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แล้วก็ผมอยากบอกว่าผมอยากฝาก ผลงานของผมเองนะครับ ซึ่งตอนนี้มีผลงานแล้วเป็นของตัวเองชิ้นแรกครับ ชื่อว่าเพลงบิดครับผมโหลดได้แล้วด้วยตอนนี้กดดอกจัน 1 2 3 5 0 0 9 ครับ แล้วโทรออก
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณครับ
5 4 3 2เริ่มครับ
สวัสดีครับ ผมแกงส้มเดอะสตาร์นะครับสวัสดีนะครับ ชาวคมชัดลึกเม้นต์เมาท์นะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับแฟนๆนะครับที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็เชียร์ผมมาตลอดเลยนะครับตอนนี้รายการจบแล้วก็ อย่าลืมนะครับ ถึงแม้รายการจบแล้วก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยกับทุกกำลังใจที่ส่งมาอยากให้รู้ว่าผมรักพวกคุณนะครับ แล้วก็พวกเราเดอะสตาร์8รักพวกคุณครับ
โอเค สองครับ
สวัสดีแฟนๆรายการคมชัดลึกเม้นต์เมาท์นะครับ ผมโดมเดอะสตาร์8นะครับ ก็วันนี้ รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ก็ได้รับตำแหน่งนะครับแล้วผมก็ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะครับว่ามันจะมาถึงตรงนี้ได้ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้กำลังใจผมคนนี้นะครับ ที่ทำให้ผมที่ไม่เคยฝันมันได้มาถึงตรงนี้ แล้วก็ทำให้ฝันกลายเป็นจริงสักทีนะครับขอบคุณมากๆครับจริงๆแล้วก็ยังไงก็อยากจะฝากผลงานนะครับ ถึงชาวคมชัดลึกเม้นต์เมาท์ทุกคนนะครับสำหรับซิงเกิลแรกเพลงแรกในชีวิตของผมนะครับ คือเพลงคำอธิษฐานด้วยน้ำตานะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆนะครับที่ผมก็อยากจะมอบ ทุกคนนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนที่ให้กำลังใจผมมานะครับ แล้วก็รวมไปถึง อีกหลายๆเพลงนะครับอีกทั้ง 7 เพลงของเพื่อนๆอีก 7 คนในอัลบั้ม The Star 8 ด้วยนะครับเองก็ฝากผลงานอัลบั้มรวม The Star 8 ด้วยนะครับวางแผง 17 พฤษภาคมนี้นะครับรับรองว่าเพลงเพราะดีมีคุณภาพและก็หลากหลายสไตล์รับรองสนุกสนานในการฟังแน่นอนครับขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการที่สนุกสนานและดีที่สุดค่ะกับเรานะคะ คมชัดลึกเม้นเมาส์ค่ะวันนี้เป็นหน้าที่ของเราสองคนนะคะ ดิฉันดวงใจสะอาดจิตค่ะ
เพญนภาดำเล็กค่ะ
ค่ะ ชุดเราก็
สีสันสดใส
เหมือนเดิมนะจ๊ะพี่บอกสีส้มของเพนก็สีน้ำเงิน
เล็บสีชมพูเลย
ใช่พี่ก็นะได้อยู่นะม่วงกันไป อ่ะเปิดเทปรายการช่วงแรกประเดิมด้วยเดอะสตาร์8เพญนภาคะเมื่อคืนเราได้ดูการถ่ายทอดเป็นยังไงบ้าง
สนุกนะพี่แป๋วเพราะต้องบอกก่อนว่ามีทุกรุ่น ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มากันครบหมดทุกคนเลยพี่แป๋ว
มารวมตัวกันแล้วต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเดอะสตาร์8ปีนี้ก็เป็นโดมได้ไปกลายเป็นเดอะสตาร์
อืม ค่ะ อา ใช่แล้ว
ดังชั่วข้ามคืนนะ
ใช่ค่ะ
เพนแอบโหวตให้แกงส้มหรือเปล่าได้ข่าวว่าเชียร์แกงส้ม
อ๋อก็นิดนึงนะแกงส้มก็น่ารักอะอะไรอย่างงี้
น่ารักอะแต่ทำไมล่ะ
ไม่ก็เชียร์ทั้งสองคนเลยพี่แป๋วแต่
อย่ามาแล้วบอกว่าเชียร์แกงส้มเพราะหน้าตาหล่อ
ไม่ใช่
เห็นถึงความหล่อเหลาของเขาไม่ได้ดู
ก็นิดนึงอะเสียงเขาก็ดีพี่แป๋วแต่ถ้าเทียบกันแล้ว
อ๋อ ท่านผู้ชมคะแล้วพูดนิดหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าเอียงหรือว่าไม่ใช่ว่าจะอคติชอบรักคนที่หล่อกว่าดูแต่เพียงหน้าตาไม่ได้ดูความสามารถไม่ใช่นะคะเพ็ญนภาเขาก็ชอบแกงส้มเพราะว่าแกงส้มก็ทั้งหล่อหน้าตาดีครบกว่าเสียงก็ด
เออ เสียงด้วย
ี
แฟนคลับเขาเยอะนะพี่แป๋วแกงส้มอ่ะแฟนคลับ
อันนั้นทำไมเพนไม่โหวตให้เขาไปล่ะ
ฮะ
โหวตหรือเปล่า
ก็แอบโหวตบ้างอะไรบ้าง
โอเคยังเช็คอยู่เป็นแฟนคลับชอบเชียร์แล้วก็โหวตนะ
<chuckles> นิดนึงมีนิดนึง มีนิดนึง
บางคนเนี่ยเชียร์ชอบมากแต่ไม่ยอมโหวตเห็นไหมล่ะ
แต่ไม่โหวตนะก็ต้อง
น้องโดมจารุวัฒน์ก็เลยได้เดอะสตาร์8ไปครอง
อืมคุณพ่อคุณแม่มาด้วยนะพี่แป๋ว
ใช่ขึ้นบนเวทีด้วย
คุณพ่อนี่แบบว่าปลาบปลื้มมากอะพี่แป๋วเห็นแบบ
ใช่
<tsk> ปลาบปลื้มที่ลูกชายได้คว้ารางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่พี่ประทับใจตรงไหนนะประทับใจตรงที่โดมเขาให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาฝันอยากที่จะเป็นอะไรแบบนี้มานานแล้วแล้วก็โดนแบบว่าดูถูกมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ อืม
แต่ไม่ได้ทำให้เขาท้อมันกลายเป็นพลังขับเคลื่อนทำให้เขาพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้ววันนี้ก็เขาได้เป็นเดอะดาวเดอะสตาร์ในที่สุด
ค่ะ อืม ใช่ค่ะดีต้องดีใจกับน้องนะ
อุ้ย พูดแล้วขนลุกเนาะ
ต้องดีใจกับน้องพี่แป๋วเพราะน้องก็แบบฝ่าฟันมาค่อนข้างเยอะอืม
ใช่แสดงให้เห็นว่าคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีหรือไม่ดีไม่ใช่อุปสรรคนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจพยายามสักวันคุณจะได้เป็นอย่างโดมจารุวัฒน์ในวันนี้
อืม อืม ก็เห็นแล้วชัดเจนว่าน้องทำได้
ค่ะแล้วก็แกงส้มพูดถึงแกงส้มแกงส้มก็อย่างที่บอกก็ครบนะก็ไม่แน่นะ
อืม ครบ อืม
อย่างปีที่อาร์เดอะสตาร์ได้ก็กลายเป็นว่าบี้สุกฤษฎิ์ดังกว่า
ค่ะ ใช่โตโน่งโตโน่อะไรอย่างงี้เห็นไหม
หรือแม้แต่แก้ม ใช่แม้แต่แก้ม
แก้มเดอะสตาร์ใช่
ใช่ปรากฏแล้วรุจน่ะดังกว่าไหม
ถูกดังกว่าก็เป็นที่รู้จักมากกว่าก็แฟนคลับท่วมท้นเหมือนกัน
เนาะเป็นที่รู้จักมากกว่า อาจจะ แต่ก็ไม่แน่นะอย่างที่คุณบอยบอกไปว่าถึงแม้ว่า วันนี้เนี่ยโดมจะได้เป็นเดอะสตาร์ท่านผู้ชมที่โหวตและเชียร์เข้าไปอย่าทิ้งนะไม่ใช่ว่าจบเกมแล้วเกมจะจบไม่ใช่นะ
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็แกงส้มพูดถึงแกงส้มแกงส้มก็อย่างที่บอกก็ครบนะก็ไม่แน่นะ
อืม ครบ อืม
อย่างปีที่อาร์เดอะสตาร์ได้ก็กลายเป็นว่าบี้สุกฤษฎิ์ดังกว่า
ค่ะ ใช่โตโน่งโตโน่อะไรอย่างงี้เห็นไหม
หรือแม้แต่แก้ม ใช่แม้แต่แก้ม
แก้มเดอะสตาร์ใช่
ใช่ปรากฏแล้วรุจน่ะดังกว่าไหม
ถูกดังกว่าก็เป็นที่รู้จักมากกว่าก็แฟนคลับท่วมท้นเหมือนกัน
เนาะเป็นที่รู้จักมากกว่า อาจจะ แต่ก็ไม่แน่นะอย่างที่คุณบอยบอกไปว่าถึงแม้ว่า วันนี้เนี่ยโดมจะได้เป็นเดอะสตาร์ท่านผู้ชมที่โหวตและเชียร์เข้าไปอย่าทิ้งนะไม่ใช่ว่าจบเกมแล้วเกมจะจบไม่ใช่นะก็คือต้องสนับสนุนช่วยเชียร์กันต่อไป
ค่ะ อืม ค่ะ เห็นว่าส่วนหนึ่งเนี่ยแฟนของโดมก็คงอยู่เหนียวแน่นเพราะว่า โดมเนี่ยมีความกตัญญูกตเวทีพ่อแม่สังเกตได้ว่าโดมเนี่ยแบบจะพูดถึงพ่อกับแม่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่
เป็นคนกตัญญูเลยพี่แป๋วทำ
ใช่
ทุกวันนี้เนี่ยเพื่อพ่อแม่ด้วย
จริงๆแล้วคนในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องถ้าเกิดว่ากตัญญูรู้คุณนี่ทุกคนเจริญและก้าวหน้าด้วยกันทุกคนเพราะ
ค่ะ เจริญก้าวหน้าชื่อเสียงโด่งดังนะ
ใช่ก็เป็นกำลังใจให้อาจจะพูดถึงคอนเสิร์ตที่ว่ามีรุ่นเก่ารุ่นใหม่มาแบบเต้นกันสะบัด
ค่ะ โอ้ สนุกนะพี่แป๋วสนุกนะ
แต่พี่ต้องพูดถึงดาวเรืองสักนิดหนึ่งก็คือฤทธิ์เดอะสตาร์นั่นเอง
<chuckles> แต่โตโน่ก็แซวตลอดนะ
แซวตลอด
<chuckles> โดนแซว
เราจะพูดถึงฤทธิ์นี่เพราะอะไร
ค่ะ
กลุ่มเต้าตลอดไม่แน่ใจไม่เข้าใจว่าจะห่วงอะไรกันนักหนาพอเต้นไปแล้วก็เอ๊ะใจชักจะยังไงซะแล้วนะ
<chuckles> <chuckles> ก็นิดนึงหรือเปล่าไม่มั่นใจอะไรหรือเปล่า <chuckles>
นิดนึง ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงอะโตโน่เป็นยังไงโตโน่
โตโน่เนี่ยก็แบบว่าสนุกสนานนะบนเวทีแบบเต้นมีลีลาท่าทางคือสไตล์ของโตโน่ก็จะเป็นคนอย่างนี้แบบว่าเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างนี้คนก็เลยรักเขาค่อนข้างเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่สนุกสนานบนเวทีเนี่ยคือคู่นี้ต้องบอกว่าคู่นี้พี่แป๋วเพราะว่าโตโน่กับลิศเนี่ยเขาแซวกันบนเวทีตลอด่เขาก็แซวเรื่องเรียนว่าลิศจะกลับไปเรียนทำไมยังมาขึ้นมาบนเวทีอีกอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช ไม่เขาบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตที่รวมเดอะสตาร์ 5 6 7 8 แล้วทีนี้โตโน่เลยแซวว่าอยากจะถามนิดหนึ่งว่ามันมาหรือเปล่ามันในที่นี้ก็คือฤทธิ์เพราะว่าจะต้องติดโรงเรียน
อ่า ค่ะ ใช่ ติดเรียน
หมออะไรยังไงแต่ฤทธิ์เขาก็ได้พูดกับแฟนคลับของเรานะว่าถ้าเกิดแฟนคลับอยากเข้ามาเขาก็ต้องมา
เขาก็ต้องมาก็มีพักเบรกบ้างนะพี่แป๋วถ้าไปเรียนแล้วก็อาจจะแบบว่าคิดถึงก็กลับมาบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ เอาเป็นว่าเราก็ยังได้เห็นผลงาน
ค่ะ
ของเรืองฤทธิ์กันต่อไปในโอกาสต่อไปไม่ใช่ว่าหายไปเรียนแล้วหายไปเลยไม่ใช
ใช่
ต้องบอกว่าแฟนคลับของฤทธิ์ก็ยังเยอะนะ
ใช่ค่ะก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
คืนนั้นก็จะมีแบบรุ่นเดอะสตาร์ก็เยอะกัน
แต่แก้มก็สวยนะพี่แป๋วแก้มเดอะสตาร์เพราะว่าแก้มหอมแล
กันสวยผอมแล้วก็สวย้
ว
พูดถึงกันนิดหนึ่งกันเดอะสตาร์ก็แบบนะ
เสียงมีพลังตลอดเวลากันเดอะสตาร์
ใช่เสียงร้องที่ร้องเพลงคู่กับโดมนี่แบบไม่มีใครยอมใครเลยนะ
เนาะใช่ค่ะใช่
ก็ต้องเรียกว่าจัดเต็มกันไปเมื่อคืนนี้หูแดงยิ่งกระจาย
ต้องนิดนึง แต่ละคนก็มีพลังแต่ละคนก็ขับออกมาหมดพี่แป๋วเอาพลังที่มีในตัวออกมาโชว์หมดเลย
ใช่ เปล่งประกายกันไปไม่มีใครยอมใครไม่ยอมไม่ได้
ดาวเต็มท้องฟ้าเลยเมื่อวานบนเวทีพี่แป๋ว
ใช่
<chuckles>
ถัดกันมานะกับเรื่องราวของคู่นี้เลยเพนเป็นเรื่องที่ทุกคนหลายคนจับตามองอยู่ว่าความรักของทั้งคู่นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงหลังจากที่เจมแม็กกี้เลิกลาไปแล้วกับซูซี่ศศิลาตอนที่เราได้รายงานข่าวไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดก็คือเห็นทั้งคู่เนี่ยฟอเรนกับทางเจมแม็กกี้นี่คือควงกันไปนู่นไปก่อนหน้านี้มีงาน
ก็เปิดตัว จริงๆ ที่เพนไปงานวุ้นเส้นชาคริตก็คือไปเปิดตัวนั่นแหละงานนั้นพี่แป๋วแต่ว่าเขาไม่สะดวกอาจจะไม่สะดวกเขาไม่สัมภาษณ์หรือเปล่าเราก็เลยแบบไม่ได้สัมภาษณ์มาวันนั้น
ใช่ ล่าสุดเมื่อคืนก็งานสุพรรณหงส์ก็ทั้งคู่ก็ไปร่วมงานอีก
ใช่ค่ะ
มีนักข่าวเราก็ต้องไปเจาะลึกมันนะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงคู่นี้มันเจอกันได้ยังไง
ค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่างานสุพรรณหงส์เนี่ยเขาไม่ยอมให้สัมภาษณ์คู่กันพี่แป๋วเพราะว่าเหมือนทางเจมบอกว่าไม่สะดวกก็เจมก็เลยให้สัมภาษณ์คนเดียวแล้วก็ฟอเรนก็สัมภาษณ์แยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่างคนต่างสัมภาษณ์กันทางเจมส์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่เขาเลิกกับซูซี่เนี่ยคือเป็นเรื่องของเขาสองคนนะแล้วเรื่องที่แบบว่าทั้งซูซี่แล้วเจมส์เนี่ยได้ซื้อบ้านด้วยกันอยู่ด้วยกันหมายถึงว่าไม่รู้ว่าอยู่ด้วยกันหรือเปล่าแต่ซื้อบ้านร่วมกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่เขาใช้คำว่าบ้านที่อยู่ที่เราอยู่เขาพูด
ก็คือไม่อยากจะชี้ชัดไปว่าอะไรยังไงก็คือก็เป็นเรื่องส่วนตัวคือมันเป็นเรื่องที่แบบลึกมากๆเลยนะไม่อยากจะพูดไปว่า
ค่ะ คนสองคนนะเนาะ ค่ะ
จะยังไงจะขายหรือไม่ขายนี่คือไม่อยากลงรายละเอียดก็คือเอาเป็นว่าเลิกกันแล้ว
อืม ค่ะ อืม
แล้วเรื่องที่แบบมีคนมองว่าเป็นเพราะว่าฟอเรนเข้ามาทำให้ชีวิตของซูซี่กับเจมส์ต้องแยกย้ายกันไปจริงๆแล้วทางเจมส์ก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เขาเลิกกับทางซูซี่นานแล้วแล้วเรื่องที่จะ
ค่ะ ตั้งแต่ต้นปีนะพี่แป๋วต้องบอกก่อนว่าเจมส์ให้สัมภาษณ์ว่าเลิกตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ใช่ก็คืออาจจะเป็นคาบเกี่ยวกันก็คือเป็นจังหวะที่มาเจอฟอเรนจริงๆแล้วทางฟอเรนเขาก็บอกว่ารู้จักกับเจมมาตั้ง
อ่า พอเล่นพอดี
7-8 ปีแล้วเป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันก็คือ
อ่า ใช่ค่ะ อ่า
เคยไป hang out เคยไปเที่ยวด้วยกันมาอะไรเงี้ยแต่นั่นคือ
ก็ฝรั่งเหมือนกันนะเนอะพี่แป๋วลูกครึ่ง
ใช่ ต่างคนต่างมีแฟนกันอยู่แล้วในช่วงนั้นแต่จังหวะตอนนี้คือต่างคนต่างโสดก็มีโอกาสที่จะศึกษาดูใจกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
พอข่าวออกไปเนี่ยทางฟอเรนก็บอกว่าเขาก็ไม่สบายใจเพราะดูเหมือนว่าทางเจมส์จะเป็นคนเจ้าชู้ส่วนเขาก็ดูไม่ดีไงทางฟอเรนก็พอข่าวออกไปก็แบบ
อืม อืม ค่ะ ผู้หญิงก็เสียเนาะพี่แป๋วเสียหาย
ใช่ เหมือนแบบไปแย่งแบบ
ไปแย่งเป็นมือที่สาม
มือที่3แย่งผู้ชายแย่งเจมมาจากซูซี่แล้วเป็นเหตุให้ซูซี่ต้องหนีไปอยู่เมืองนอกไปหลบเลียแผลใจตรงนั้นเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่รู้จักซูซี่มาก่อนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นดารา
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วไม่บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เลิกกันมาก่อนหน้าที่จะมาเจอกับฟอเรนมาคบกัน
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเรื่องมือที่3นี่คือ clear cut กันไปเลยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลย
อืม
แล้วก็มีคนพูดกับเขาเหมือนกันนะว่าแบบอ้าวทางซูซี่เนี่ยคบกับทางเจมส์อยู่ไม่ใช่เหรอแล้วฟอเรนจะมาอะไรยังไงเพื่อนฝูงก็คือมีถามไถ่นะเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ก็คือเรื่องที่เขาเลิกกันไปก็คือเป็นเรื่องของเขาสองคนในเมื่อกลับมาครั้งนี้ก็คือมาเจอกันมาคุยกันศึกษากันก็เป็นเรื่องของเขากับทางเจมส์ว่าจะยังไงเขาบอกอนาคตจะเป็นยังไงไม่ทราบนะคะแต่ว่าอีก10
อืม อา ค่ะ มีถามไถ่ อืม อืม
วันเขาจะไปต่างประเทศก็คือทางฟอเรนจะไปต่างประเทศก็บอกว่าแล้วเวลาหรือว่าความห่างจะทำให้เป็นอุปสรรคในความรักหรือเปล่าเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอนาคตก็ต้องพิสูจน์กันไปว่าจะยังไง
อืมค่ะทางฟลอเรนซ์ อืม รักแท้แพ้ระยะทางหรือเปล่าก็เราก็ต้องรอดูเนาะ
ก็ไม่รู้นะ
อืม
ส่วนทางเจมส์ก็บอกว่ารู้จักฟอเรนก็คือก็เป็นช่วงศึกษาดูใจกันไปไม่อยากจะบอกว่าคบไม่คบนะก็ต้องแทงกักกันไปดูมันเร็วไปไงถ้าเกิดจะบอกว่าอ่ะเป็นแฟนกันคบกันจูนเข้าหากันนู่นนี่นั่นมันดูไวไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะใช่
พอเพิ่งเลิกกับซูซี่มาหมาดๆ
หมาดๆอะก็แป๊บเดียวเองพี่แป๋วจะให้มาพูดว่าเป็นโอ๊ยเป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็กระไรอยู่ใช่เปล่าพี่แป๋ว <chuckles>
มันก็ดูแบบแปลกๆทะแม่งทะแม่งนะ
ใช่อืม
ส่วนที่ทางแฟนเก่าคือซูซี่สุศิราเดินทางไปออสเตรเลียไปเรียนหนังสือเนี่ยเป็นก็บอกว่าไม่เกี่ยวเพราะว่าจริงๆแล้วซูซี่เนี่ย
อืม
plan ว่าจะเรียนต่อมาตั้งนานแล้ว
ก็เห็นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ขอไว้เพราะว่าคือไม่ได้มาเรียนไม่ได้เรียนหยุดเรียนไปอะ5 ปีเพราะเธอต้องมาทำงานในวงการไงพี่แป๋ว
ใช่
ก็เลยแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ขอร้องก็คือให้กลับไปเรียนสักทีอะไรอย่างงี้อืม
ถึงตอนนี้ก็คือซูซี่ก็นะมีแผนว่าจะไปเรียนต่อเรื่อง
ค่ะ
อกหักเรื่องรักสามเศร้าแล้วสามคนหรือว่าอะไรยังไง
อืม
ทางนี้ก็อ้างอะนะว่าไม่ใช่ไม่จริงเรื่องราวจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้แน่ชัดนะว่าจะยังไง
ค่ะ ไม่ใช่ อืม ใช่เราก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเราก็ไม่รู้ขนาดนี้
เรื่องราวคือเป็นเรื่องของคนสองคนนะบางทีคนใกล้ชิดน่ะ
ใช่
มีแฟนเลิกกันไปเราก็ไม่รู้นะว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร
อืม ค่ะ
หรือบางครั้งอาจจะแปลกๆถึงว่าตัวเราเองนะเลิกกับแฟนหรือว่าเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเลิกเพราะอะไร
อืม ใช่ๆ
ไม่ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
ถัดกันมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วการเป็นเรื่องราวของใครอะไรยังไงคะ
ค่ะ อาเรื่องนี้ก็แบบดูชุลมุนวุ่นวายนะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยพี่แป๋วจะพูดถึงก็คือในงานแต่งของวุ้นเส้นกับชาคริตหลายคนสงสัยค่ะว่าทำไมเอ๊ะ พี่อ้ำพัชราภาเนี่ยทำไมไม่ไปร่วมงานทั้งที่
เพราะดูเหมือนจะสนิทกับทั้งคู่บ่าวสาว
ใช่เพราะว่าทั้งสนิททั้งชาคริตนะเพราะร่วมงานกับชาคริตอ่ะ
อืม ใช่
เจ้าสาวอย่างวุ้นเส้นเนี่ยก็รู้จักกันเพราะเจอกันตามงานอีเวนต์อ่ะคนหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอ้ำไม่ไปร่วมงาน
ค่ะ อืม อืม
ปรากฏว่าก็ช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ทั้งคู่ชาคริตกับวุ้นเส้นแต่งงานเนี่ยก็ไม่มีใครออกมาชี้แจง
อืม
ว่าอะไรยังไงเพราะเราก็ไม่เจออ้ำนะพี่แป๋ว
อืม
ก็ไม่เจอวุ้นเส้นอ่ะแต่ล่าสุดเนี่ยไม่เจอใครแต่เพื่อนสนิทของวุ้นเส้นอย่างเมพิชชนาธเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์หมายถึงว่าไม่ได้ออกสัมภาษณ์แก้ข่าวให้
อืม โพสต์ใน Instagram
โพสต์ใน อินสตาแกรมเลยบอกว่าสาเหตุที่อ้ำไม่ได้ไปเนี่ยจริงๆแล้วว่าอ้ำก็ได้การ์ดเชิญ
อืม อืม
แต่ด้วยความที่ทางวุ้นเส้นน่ะฝากการ์ดมาทางเธอเพื่อจะไปให้อ้ำ
อืม
แต่เมย์เนี่ยประมาณว่าเมย์ติดต่ออ้ำไม่ได้พี่แป๋วเพราะว่าบีบีตกน้ำ
อืม อ๋อ
<laughs> ก็เลยเธอก็เลยชี้แจงทางผ่าน
พระเจ้าเป็นช่วงจังหวะช่างประจวบเหมาะกันพอดีนะว่ามือถือก็ตกน้ำไปไม่สามารถที่จะติดต่อเบอร์ก็ไม่มี
อ๋อ ใช่ค่ะ อ๋อติดต่อกันได้ ก็คือเมย์ก็ยอมรับประมาณว่าคืออาจการ์ดอาจจะไปถึงล่าช้า
อืม
การ์ดของเธอการ์ดของวุ้นเส้นน่ะกระชาคริตเนี่ยไปถึงอ้ำล่าช้าแต่จริงๆแล้วทางวุ้นเส้นเนี่ยล่าสุดมาวุ้นเส้นนักข่าวก็ไปเจอวุ้นเส้นนักข่าวก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกาเหลากันจริงไหมอะไรกับพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
ตัววุ้นเส้นก็ชี้แจงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็คุยกับพี่อ้ำแล้วบอกไม่มีอะไรก็งงเหมือนกันว่ามีข่าวนี้ออกมาได้ยังไงทำไมถึงมีข่าวออกนี้ออกมา
อืม อืม
ตัวพี่อ้ำก็บอกว่าจริงๆนะไม่มีอะไรเลยแต่อาจจะเป็นการสื่อสารกันผิดพลาดเข้าใจผิดคนก็ตีความว่าทั้งคู่เกาเหลากันพี่แป๋วเพราะจริงๆแล้ววันนั้นเธออาจทางวุ้นเส้นบอกว่าพี่อ้ำอาจจะแบบติดงานก็เลยไปร่วมงานไม่ได้อะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม ติดงานติดธุระ อืม เห็นทางวุ้นเส้นบอกว่าถ้าเกิดยังพูดกับอ้ำพัชราภาเลยว่าถ้าเกิดว่าพี่อ้ำแต่งงานเมื่อไหร่เนี่ยเธอยินดีไปร่วมงานด้วยแน่นอน
ยินดีไปร่วมงาน
เอาว่ากันว่านะเพนจริงๆแล้วเนี่ยการแต่งงานหรือว่าแจกการ์ดก็ลำบากเหมือนกันที่จะทั่วถึงนะ
ใช่อะอย่างวุ้นเส้นเขาก็พูดพี่แป๋วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอ่ะเป็นเจ้าภาพเขาก็อยากจะเชิญทุกคนไปเชิญด้วยมือ
อืม ทุกคนด้วยมือด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองแต่ด้วยความที่อาชีพอย่างเขาเนี่ยเป็นดาราเนี่ยเขาก็ต้องมีงานทำอย่างก่อนแต่งงานเนี่ย
อืม อืม
วุ้นเส้นก็ยังต้องทำงานอยู่พี่แป๋วเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ไอ้ถ้าการที่จะแบบต้องไปเชิญทุกคนเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้แต่ก็คือต้องมีการฝากเพื่อนๆไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็บอกว่าต้องขอโทษทุกคนแขกที่แบบว่าบางคนที่ไม่ได้เรียนเชิญด้วยตัวเอง
อืม อืม อืมมันก็ลำบากนะเพราะว่าแขกเยอะนะผู้คนในวงการบันเทิงก็เยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
ญาติสนิทมิตรสหายอีกเพื่อนฝูงอะไรเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
ครั้นจะไปแบบแจกด้วยมือตัวเองก็ลำบากเพราะไง
โอ้เป็นพันนะพี่แป๋ว
เยอะ
อย่างต่ำนี่เป็นพันนะ
ใช่เยอะมากๆเลย
<laughs> ไม่ไหวนะ
อ่ะเอาเป็นว่าช่วงแรกของเราหมดแล้วเวลาเดี๋ยวช่วงถัดไปของรายการนี้มีคลิปวิดีโอนะเพน
ใช่ค่ะ อ๋อ
งานแต่งงานในฝันของเราดาราจะเป็นยังไงเนี่ย
แล้ว ค่ะ
เพนดูไว้นะเป็นตัวอย่างเผื่อจะได้มี
เพนไปมาหลายงานแล้วพี่แป๋ว
แอบไปดูศึกษาดูงานของหลายๆคู่กันมาแล้ว
ใช่ค่ะอินตลอดอ่ะ
อ่ะ ช่วงหน้าเป็นอย่างไรบ้างสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ